ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปย้อมสีผมนะคะ สีผมที่เราจะย้อมก็ยังเป็น Berina เหมือนเดิมนะคะ และก็ยังเป็นเฉดสีเดิม แต่ว่าเราอ่ะจะย้อมแค่รอบเดียว โดยผสมตรึ้งเจ้า3สีนี้นะคะ เข้าด้วยกัน แต่อัตราส่วนที่เราจะผสมนี่เลย เราจะใช้ A16 นะคะ 2 กล่อง A18 1 กล่อง และ A21 1 กล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีผมที่ออกมาจะเป็นสียังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูสีผมก่อนย้อมกันก่อนนะคะว่าสีผมก่อนย้อมเนี่ยเราเป็นสีประมาณไหน นี่สีผมก่อนย้อมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ดู เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปผสมสีกันเลย
เราจะผสมสีทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราโชว์เมื่อตะกี้เนาะก็มีทั้งหมด4กล่องด้วยกัน เททุกอย่างเข้าด้วยกันให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำการคนขั้นตอนนี้ก็จะกล้ามขึ้นกันอยู่นะทุกคน เราก็คนไปคนมานะคะ คนจนกระทั่งได้สีเป็น สีขาวครีมครีมแบบนี้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
มาทุกคนผสมสีเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นการละเลงสีนะคะใส่ที่เส้นผมของเรา มาแล้วก็เตรียมละเลงกันได้เลย แบ่งเป็นช่อๆนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้ทั่วหัวเลยนะ
ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเสื้อคลุมกันเปื้อนก็แนะนำให้เอามาใส่นะ หรือใครจะใส่เสื้อกลับด้านแบบเราก็ได้ แต่ว่าตรงส่วนคอมันก็จะแบบเลอะๆหน่อยนะทุกคน อย่างที่เราเป็นตอนเนี้ย มันก็เลอะเสื้ออยู่จ้า
ย้อมผมนี่ต้องใจเย็นมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีผู้ช่วยนะ แนะนำนะคะ ไปเกณฑ์มาช่วยย้อมเลย เพราะว่าย้อมคนเดียวเมื่อยมากตอนนี้ก็ย้อมผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะสำหรับใครที่แบบผมไม่ได้ยาวเท่าไหร่จริงๆใช้3กล่องก็ได้นะ แต่อันนี้เรากลัวไม่พอก็เลยใช้4กล่อง เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวไปสระผมกัน เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ว่าสีผมที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง
และนี่ก็คือรูป before และก็ after นะคะ ตอนแรกเนี่ยผมเราก็จะออกจะเป็นโทนส้มๆนะ หลังจากย้อมเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีความหม่น มีความประกายเขียวๆนะคะ แต่ไม่ถึงกับเทาเนาะ ก็จะเป็นสีที่สุภาพแล้วก็สวยมากๆ แล้วเราก็ติดใจ Berina 3 สีนี้สุดๆค่ะ เป็นสียอดฮิตในปัตตภีเลย สำหรับใครที่ชอบสีผมแบบเรานะคะ ก็ลองไปย้อมกันดูนะคะ ราคาเนี่ยถูกมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย